สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 23 พฤศจิกายน 2567 นะครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาพ่อเมืองลาวนะครับ FC ก็ถามกันเข้ามาหลายนะครับ มีเข้ามีหลุดเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม ความฝันของพ่อเมืองลาวนะครับ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2567 นะครับ จั่งเข้าไปชมเข้าไปฟังนำกันนะครับ พ่อเพิ่นก็ทำความสะอาดอยู่ในวัดป่านี่แหละครับท่านผู้ชม อู้นนะครับผม ได้ยินแต่เสียงทำความสะอาดอยู่ทั้งพุ้นนะครับ เดี๋ยวจึงจะพาเดินเข้าไปหาพ่อเพิ่นนำกันนะครับ จะพามารับชมนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับ ใกล้ๆนะครับท่านผู้ชม ปู่ที่เพิ่นมาอยู่ใหม่ ปู่ที่มาอยู่วัดป่าใหม่นะครับ มาหาเพิ่นแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เพิ่นให้ 36 กับ 27 เนาะครับ แต่ว่าโค้งสุดท้าย ปู่เพิ่นฝันได้ 2112 เนาะครับ ใกล้มื้อจั่งจะพามาฟังมาชมนำกัน เพิ่นว่า ผีมาบอกหรือหยังนี่แหละครับผม เอาจั่งรอนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาไปหาพ่อเมืองลาวก่อนพุ้นนะครับผม พ่อเพิ่นทำความสะอาดอยู่พุ้นนะครับผม บรรยากาศก็เงียบ เงียบดีท่านผู้ชม เป็นวัดป่านะครับ พ่อเพิ่นก็ทำความสะอาดอยู่ในวัดนี่แหละครับผม เป็นพ่อออกอยู่นี่แหละ ดูแลนะครับ ภายในวัดนะครับ สวัสดีครับพ่อ
ไปมิด สวัสดี
ปู่ปะขาวบอกพ่อ
มื้อนั้นพ่ออยากนอนแฮงหลาย มานอนอยู่นี่
จังได๋พ่อ มื้อใด
หลายมื้อแล้วล่ะ
หลายมื้อแล้ว
แม่น ฝันเห็นเด็กน้อยหิ้วคุปลามาบัดนี้ประมาณอยู่
ครับ
ป.1 นั่นล่ะ จ้องเจาะจ้องเจาะมา เอาบักหล่า มึงมาแต่ไส มาแต่ใส่เบ็ดพ่อใหญ่หั่นน่ะ ปลามีแต่โตต้องสิตายในคากะคุมันอยู่แหม
บ่พ่อ
สามโตสี่โต โอ้ มีปลาสูตรตัวใหญ่ๆ
มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆ
แม่น
ไอ้ฝันต่องวด งวดนี่บ่พ่อ
นี่ล่ะงวดนี่ล่ะ ฝันต่องวด
งวดที่จะถึงนี่ งวดที่ 1 ธันวาคมนี่
แม่น
1 ธันวาคม 2567
พ่อละคิดมักแต่ มันเด็กน้อยก็เป็น 1 ปลาก็ 8 คุก็สิ 0 180 เห็นบ่ ยังว่า
ปลาเป็น 8 ติพ่อ
แล้วบ่ฝันอีกเลยบาดนี้
ปลาหยังล่ะพ่อ
ปลาเป็นคือปลาสูตรปลานี่นะ บ่แม่นปลาค่อปลาดุกเฮาเด้
บ่แม่นปลาค่อปลาดุก
ปลาขาว ปลาขาวสูตรนี่บ่พ่อ
เออ เป็นปลาขาวสูตร มีแต่ตัวส่ำแข้งนี่ล่ะ ตายคาคุมันแล้ว มันหิ้วมานั่น
เอ้า คือตัวใหญ่แท้ล่ะพ่อ
ฮะ
ปลาขาวมันตัวบ่ใหญ่เดะล่ะ
ปลาสูตรน่ะนะ
ปลาสูตร
เออ แบบเขาแกงเบ็ด
พอมาทางพี่
เขาลากมาได้อะนะ
เออ แจ้ง บ่าวเฒ่าคือได้ยินว่าปู่ที่เพิ่นมาอยู่ใหม่นี่ เพิ่นฝันว่าผีมาบอกหรือยังไง ใกล้ๆ มื้อคือว่าได้ 1221
แม่น แม่น
บ่พ่อ
แล้วก็มาบอกครูบาวุฒิก็ว่านั่นเลขนะ คันบ่ 11 กับ 12 เด้อ ว่าซั่นเด้ ของพ่อฝัน 11 ฝันว่าได้
ของพ่อได้อุ้มเด็กน้อยแฝด
เด็กน้อยแม่น
เออ
ลูกแฝด
ของพ่อ 11 ท่านผู้ชม บ่เข้างวดที่ผ่านมาเนาะพ่อเนาะ
แม่น บ่เข้า
โอ้ย เด็กน้อยแฝด เฮาน่าจะตี
สองคน
สองคน
2112 <laughs> มาเอา โอ้ ไปเอา 11 บาทนี่ ไปซื้อ 11 ซื้อให้อาจารย์อยู่
น่าจะตีใส่ 1221 เนาะพ่อเนาะ
ไปซื้อให้ข่อยแน่ ข่อยยังกว้างหมดเลย
เอ้า
12 1221 บาทนี่ ซื้อให้อาจารย์
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะพาไปถามปู่ที่เพิ่นมาอยู่ใหม่ เพราะว่าที่ไปหาเพิ่นน่ะ เพิ่นให้ 27 กับ 36 อันนั้นเพิ่นว่าผู้ชายมานั่งบอกเลย
เออ
เออ ปู่ที่เพิ่นมาอยู่ใหม่นี่ แต่ว่าเพิ่นยังทันได้เล่าสู่ฟังว่าฝันไปเนาะพ่อ
บ่ บ่นี่เราถูกศาลาอยู่
ถูกศาลาอยู่ <laughs> แต่ว่าพ่อฝันส่ำนี้
ฝันแต่เท่านี้แล้วบ่ฝันอีกเลย
ฝันว่าเด็กน้อย
หิ้วคุปลา
หิ้วคุปลา
แม่น พ่อก็ 18 18 หรือ
แต่ว่าปลาบ่จะบ่เป็นเก้าเป็นแปดแม่นบ่พ่อ
แปด
ปลาเป็นแปด
แม่น คุมันศูนย์เด้ มันหิ้วคุมาพร้อม
ครับ ปลาตาย
ปลาตายแล้ว มึงมาใส่ละหำ มาแต่ใส่เบ็ดปลา มึงคือหมานแท้ซั่นดอก มันเลยหิ้วกายพ่อ พ่อนอนอยู่นี่
ครับ
บาดนี้มื้อหน้ามานอนอีก ฝันเห็นน้องเขยตายแล้ว ว่าไปขอพระนำไอ้ครูบาน่ะให้แน่
ครับ
ให้เจ้าเป็นคนขอได้ เจ้าจังสิเอาว่าซั่นเด้ ฮู้เมื่อ
น้องเขย
พอดีเห็นอาจารย์มาฟันปุกปุกปุกอยู่พอดี
เอา น้องเขยอายุเท่าไหร่แล้วพ่อ เพิ่นตายไปล่ะ
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ตายแต่โดนแล้ว
จะบ่มีศูนย์บ่พ่องวดนี้
ก็จะว่านี่แหละ
จักปีแล้วน้องเขย
40 ไม่ ตอนละตาย 46 บ่ หรือ 45
46
ว่า 46 นี่ล่ะ
45 46 บ่
แม่น
ก็ 45 46 ตัวเนาะพ่อเนาะ
แม่น ลาวตาย
ก็ใส่ศูนย์ เอาศูนย์ใส่ แต่ว่าถ้าพ่อตีให้นี่พ่อมักตัวใดงวดนี่
ฮะ
เออ
พ่อก็มักไอ้เด็กน้อย 18 หรือ 80 ไปจังซี่แหล้ว เพราะว่ามันหิ้วคุปลาตายเด้
ครับ
พ่อก็คิดมากไปเท่านั้น
งวดเมื่อกี้นี่หาตีนะพ่อเนาะ พ่อฝันได้ลูกแฝด
เออ เด็กน้อย
เด็กน้อยสองคน เด็กน้อยก็หนึ่ง สอง เฮาคือบ่ตี 1221
ปะไว้ล่ะ ผู้หนึ่งตัดใจแห่เอาล่ะ ผู้หนึ่งบ่ทันได้ตัด ก็เลยไปฮ้องยายฮู้เมือ
เออ โอ้ บ่ได้ตีใส่ 1221 เนาะพ่อเนาะ พ่อมั่นใจพ่อว่า 11 พ่อเพิ่นว่า
โทรไปบอกน้องสาวอยู่ใต้นั่น โอ้ย มาเสียดายแท้ลุงกวางว่าซั่นเด้ หน้าที่สิว่า 12
เออ
2112 เด็กน้อย เด็กแฝด เด็กน้อยสองคน เออ มันว่า ข่อยก็ลืมตีให้เจ้า ข่อยก็เอา 11 นำเจ้าแล้ว
เออ
คาดจะบ่ได้เงิน เพิ่นว่า
งวดนี้พ่อตีเด็กน้อยเป็นหนึ่ง
เด็กน้อยเป็นหนึ่ง
ปลาเป็นแปด
คุน่ะสิเป็นศูนย์
คุเป็นศูนย์ ปลาตาย
ปลาตายแล้ว ในกะคุนั่น
ก็เลยมัก 180
180 พ่อมัก
แล้วก็มาฝันว่าน้องเขยหรือหยัง
น้องเขยขอไอ้พระเหรียญพระปุน้ำพระน่ะ นำไอ้ครูบาน่ะให้แน่เด้อ นอนกลางเว็นซ้ำมาฝัน บ่ฝันจักเทื่อ มานอนอยู่มีแต่อยากนอนพ่อนั่น
ไอ้ที่แรกก็ฝันกลางเว็นบ่ ที่ว่าฝันเด็กน้อยอะ ฝันอยู่วัดนี่
ฝันอยู่วัด <laughs> มืดอยากนอนกวาดตาดก็บ่แล้ว มีแต่สิหลับ ไปนอนก็น่าสนอก สาดไปปูนอน ลีหิวคุปลาไก่ทิ้งนิ่งทิ้งนิ่งมาละ หามึงมาแต่ไส มาแต่ใส่เบ็ดมันว่า ใส่มึงได้บ่อนเด้ว่าซั่นเด้ ปลาตายแล้ว ปลาสี่โตมันนั่นบักใหญ่หนึ่งในคุมันนั่น
แล้วเพิ่นให้พ่อบ่พ่อปลาน่ะ
ฮะ บ่ พ่อบ่เอา พ่อถามมัน มันเอาให้เบิ่ง พ่อโอ้ มันคือหากินหมานแท้พ่อว่า <laughs> เด็กน้อยผู้ชาย
ครับ
จ้ะ
จะจอยย่างคิงนิ่งคิงนิ่งคิงนิ่งหิวคุปลา
คุปลาท่านผู้ชม ตีเป็นตัวใด แต่ว่าพ่อเพิ่นว่าเด็กน้อยเป็นหนึ่ง ปลาเป็นแปด
คุน่ะเป็นศูนย์
เออ คุน่ะเป็นศูนย์ พ่อได้ว่า 180
180
เอา พ่อเพิ่นตีเป็นจังซี่ แต่ว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นมักตีเป็นปลาเป็นเก้า
บ่
ตีปลาบ่เป็นเก้าเนาะพ่อเนาะ
ปลาน่ะเป็น
ปลาเป็นแปด
เป็นแปด
ปลาลางเทื่อก็ตีเป็นแปด ลางเทื่อก็ตีเป็นเจ็ด
แม่น
ค่ะ ปลาดุกนี่เพิ่นตีเป็นแปด
ปลาดุกน่ะเจ็ดพ่อตีนั่น
เพราะว่ามันบ่มีเจ็ดเด้ ก็เป็นแปด อันปลาที่เป็นเจ็ดเป็นเจ็ดน่ะ เพิ่นจังตีเป็นเจ็ด
อันนี้เป็นเจ็ด จังปลาค่อ อันนี้
ปลานิลจังซี่นะพ่อ
ปลานั่นมันตายแล้ว มันหิวใส่กะคุย่างมา
ครับ
เป็นดิ
เอาลองตีเบิ่งนะท่านผู้ชมเด้อ แต่ว่าพ่อเพิ่นตีให้ 180
เท่านั้นแหล้ว
แล้วก็ฝัน
ปูนละเอาคำหมากให้ก็บ่ฝันต้อง โอ้ คือไปคักไปแน่แต่อาจารย์ก็บ่ฝันจักเทื่อเลย
เออ
<laughs> ไหวพ่อใหญ่กว้างก็ไปมิดแต่ละเที่ยวเดียวซั่นเนี่ย
ครับ
บ่แม่นเพิ่นอิ่มผลไม้คักบ่พ่อ
อิ่มคัก อิ่มผลไม้คักคือ
เอาแล้วก็มาฝันอีกมื้อหนึ่ง
แม่น
ฝันเห็นน้องเขย
น้องเขย
แต่ว่าน้องเขยเสียชีวิตไปแล้ว
เสียชีวิตแล้วได้
ครับ
โอ้ หลายปี
หลายปีแล้ว
เข้า 20 ปีแล้ว คือ
บ่แม่นเพิ่นจะมาให้โชคบ่พ่อ
จักแล้ว ไปขอเหรียญพระนำเอกครูบาให้แหน่เด้อลุง
เพิ่นอายุ 45 46 ตอนที่เพิ่นเสีย
ล่ะ 40 ว่าจำบ่ผิดว่ามัน 46 นี่ล่ะ ตอน
46
แม่น
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม
ตายมาแต่พุ้น ไอ้สงขลานครินทร์ ไอ้ภาคใต้พุ้น แล้วปวดหัวบ่เซา
พ่อมักตัวใดก็พ่อ
ฮะ มักตัวเด็กน้อยหิ้วปลาพี้แหล้ว
เอาตัวใด ตีเป็นตัวใดบอกอีกรอบนึง
180
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับผม
พ่อมาเสี่ยงเบิ่งเมื่อคืนก็สิแม่นตัวนี้นั่น ฝันได้ของก็ไปเอาเม็ด ไอ้มดแดงนั่นไหม ไข่มดแดง ขวดเอา ขวดเอาเต็มกระคุให้ยาย <laughs> ป๊าด จะไปเอามาได้ใส่ลาย มันอยู่นำโกน พ่อไปจกเอา
เออ
มันเอา มันมาวางไข่ใส่ในโกนไม้ โกนไหลตัวนี้ซะดอก พ่อว่า สอนให้เพิ่นฟังอยู่มื้อเช้านี่
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าเขียนให้แล้ว อันนี้บ่าวเฒ่าเขียน 045 046 ก็คือ อายุน้องเขยเพิ่น
น้องเขยผู้เพิ่นตายแล้ว
แต่ว่า 46 มันบ่ อายุเพิ่นพ่อ
46 ปี
บ่าวเฒ่าก็เลยเอาศูนย์ใส่ แต่ว่าพ่อเพิ่นเน้นนี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ 180 ไอ้ 045 046 นี่บ่าวเฒ่าเขียนใส่ให้หาผู้มักนะครับ พ่อเพิ่นเน้นที่ 18 กับ 80
แม่น
อายุน้องเขยบ่แม่น 45 45 หรือ 46
46
อ้าวท่านผู้ชม เน้นนี่ 46 45 บ่าวเฒ่าเขียนไว้ซื่อดอก แต่ว่าพ่อเพิ่นมัก 80 18 46 เอาไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ หรือผู้ใดมักคือบ่าวเฒ่าก็ 045 046 นะครับ
บ่เคยอยากนอนเว็นจักเทื่อ พ่อเฮ็ดอยู่วัด 8 ปีแล้ว มันมีมื้อนั่นแหละมาอยากนอน ไปนอนฝันกลางเว็นพอดีเลย โอ้ย นอนอยู่หั่นแหล้ว อยู่หน้ากุฏิกระจกกันแล้ว ปูสาดนอนดีปานหยัง นอนแล้วก็ฝันโลด
ครับ
กวดตาเนี่ยมีแต่อยากนอน
มีแต่อยากนอนติพ่อ
แม่น
เอาท่านผู้ชม พ่อเมืองลาวนะครับ งวดที่แล้วพ่อเพิ่นก็ฝันแม่นอยู่เด้อนะครับ พ่อเพิ่นฝันว่าได้เมียเพิ่นออกลูกแฝด เออ เนาะแม่นบ่พ่อ แม่น ออกลูกแฝด พ่อเพิ่นได้ตีให้
511
511 เออ
ไปซื้อหนึ่ง
511 เด็กแฝดสองคน บ่ได้ตี 1221 เอาผู้ใดตีว่าจังไดงวดนี้ก็ลองตีเบิ่ง หรือผู้ใดมักตามพ่อกันนี่แหละครับ 180 80 18 พ่อเพิ่นมัก 18 บ่าวเฒ่าตัดให้นำ 10 และอายุน้องเขยเพิ่นที่เสียชีวิตนะครับ อายุ 46 พ่อเพิ่นบ่แน่ใจ 45 หรือ 46 แต่ว่าเพิ่นว่า 46 นั่นแหละ
46 นี่ล่ะ
บ่าวเฒ่าก็เลยจับศูนย์ใส่ 045 046 หาผู้มักนะครับผม เอานะครับ หาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ สลากกินแบ่ง ขอบคุณพ่อเมืองลาว
ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อ
นะ พ้อกันคลิปหน้าท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับ สวัสดีครับ